บทสวดมนต์สอนเจ้ากรรมนายเวร ก่อนสวดมนต์พลิกชีวิตให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้ อาราธนาคุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการอนุโมทนามัย และบารมีปกป้อง เมตตาเปิดทางการเจริญ พุทธมนต์บทสำคัญนี้ ขอวาจาสิทธิ์บังเกิดผลเป็นอัศจรรย์ โอม อุ มะ นมัสสิตวา นบพระศาสดา นบธรรมคัมภีร์ นบสงฆ์สิกขา นบอาจารี นบโหราตรี เวทวิศาสไสย พระพุทธังประสิทธิ พระธัมมังประสิทธิ พระสังฆังประสิทธิ เทวดาประสิทธิ อาจารย์ประสิทธิ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะ สิทธิเตโช สิทธิลาโภ สัพพสิทธิ ภวันตุเม ประสิทธิเมอาจารย์ ข้าพระพุทธเจ้า ขออนุโมทนาความดี กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับตั้งแต่องค์ปฐม พระพุทธเจ้าพระองค์แรก จนถึงพระองค์ปัจจุบัน ขออนุโมทนาความดี กับพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดี กับพระธรรมทุกธรรมบท ขออนุโมทนาความดี กับพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับพรหมเทพ พระโพธิสัตว์ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับเทวดา ที่ทำหน้าที่ดูแลการเจริญ พุทธมนต์ของชาวพุทธทุกพระองค์ ขออนุโมทนาความดีกับเทวดา ที่ทำหน้าที่ดูแลการเจริญ สมาธิวิปัสสนากรรมฐาน ของชาวพุทธทุกพระองค์ ตลอดจนท่านเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน ที่ปกปักรักษาที่แห่งนี้ รวมถึงเทพสถิตในวัตถุมงคล เครื่องราง ของขลังในที่นี้ ครูบาอาจารย์ และเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้าก็ดี ขอพระเมตตาจากทุกท่านทุกพระองค์ ทั้งที่ทราบนามและไม่ทราบ ทั้งที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ได้โปรดเปิดทาง เปิดโอกาส ให้ข้าพระพุทธเจ้า เจริญพุทธมนต์ บทสอนเจ้ากรรมนายเวร ได้ผลสัมฤทธิ์สำเร็จ เกิดประโยชน์สุขทันทีทันใด ก็เกิดปัญญารู้แจ้งในกฎแห่งกรรม เข้าถึงสัจธรรมได้โดยง่าย และได้โปรดคุ้มครองป้องกันภัย แก่ข้าพระพุทธเจ้า ในระหว่างที่เจริญพุทธมนต์บทนี้ด้วย สามารถเข้าใจได้โดยง่าย อีกทั้งรับบุญกุศลแล้ว คลายทุกข์ในทันทีทันใดด้วยเถิด นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินัสสันติ นะกาโร กกุสันโธ สิโรมัชเช โมกาโร โกนาคามโน นานาจิตเต พุทธคาโร กัสสโป พุทโธจา ทะเวเนเต ทากาโรสีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตไตรโย ชิวหาทิเต ปัญจพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห อรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง มหาโมทิตา โมทนาสาธุทิพย์ มหาโมทิตา โมทนาสาธุทิพย์ มหาโมทิตา โมทนาสาธุทิพย์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภควา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสปุคลา เอสะ ภควโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ สัพเพสัตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนิคาโหนตุ สุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสัตตา สัพพทุกขา ปมุญจันตุ สัพเพสัตตา ลัทธสัมปติโต มาวิคัจฉันตุ สัพเพสัตตา กัมมัสสกา กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสารนา ยังกัมมัง กริสันติ กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะ ทายาทา ภวิสันติ ทุกขโต ทุกขฐานันติ วะทันติ พุทธา นะหิเวเรนะ เวรานิ สัมมันตีทะ กุทาจะนัง อเวเรนะ จะสัมมันติ เอสะธัมโม สนันตโน พุทโธพุทธัง รักษาธัมโม ธัมมังรักษา สังโฆสังฆังรักษา พุทโธพุทธัง อรหังธัมโมธัมมัง อรหังสังโฆสังฆัง อรหัง พุทโธพุทธัง กันหะธัมโม ธัมมังกันหะ สังโฆสังฆัง กันหะอายุ วันโนสุขัง พลังภวันตุเม นะสาเปเส ภูรุอากัง ปริปัตตัง ปริขันตัง มัจจุราชา นะภาสติ มัจจุราชา นะปัสสติ สุญญโต โลกัง อเวคัสสุ สัทธาสโต อัตตานุทิฏฐิง อุหัจจะ เอวัง มัจจุทโร สิยาเอวัง โลกังอเวคันตัง มัจจุราชา นะปัสสติ อิมัง สัจจวาจัง อธิฏฐามิ ทุติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง อธิฏฐามิ ตติยัมปิ อิมัง สัจจวาจัง อธิฏฐามิ โยทันเทนะ อทันเทสุ อปทุเทสุ ทุสติ ทัสสนมัญญะตะรัง ฐานัง ขิปปเมวะนิคัจฉติ เวทนัง ภารุสัง ชานิงสรีรัสสะ จะเพทนัง คารุกังวาปี อาพาทัง จิตตักเคปัง วปาปุเน ราชโตวา อุปสักขัง อัพภคานัง วทารุณัง ปริขยัง วยาตีนัง โภคานังวะ ปะพังคุนัง อัฏฐาวาสะ อัคารานิ อัคคีทหติ ปาวโก กายัสสะ เพทา ทุปปัญโย นิระสัง โสอุปัชชติ หันทธานิ ภิกขเว อามันตยามิโว ขยาวยะธัมมา สังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทธาติ อะยังตถาคตัสสะ ปัจฉิมาวาจา อุทิฏฐังโข เตนะ ภควตา ชานะตา ปัสสตา อะระหะตา สัมมาสัมพุทเทนะ โอวาทาปฏิโมกขัง ตีหิคาถาหิ สัพพปปัสสะ อาการนัง กุสสัสสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปะนัง เอตัง พุทธานาสาสนัง ขันติปรมัง ตโปติติขานิพพานัง ปรมังวทันติ พุทธานะหิปัพพชิโต ปะรูปะคาตี สัมมโนโหติ ปะรังวิเหทยันโต อนุปวาโท อนุปคาโต ปาติโมกเข จะสังวโร มัตตัญญุตา จะภัตตัสสมิง ปันไตจะ สยานาสนัง อธิจิตเต จะอาโยโค เอตัง พุทธานา สาสนันติ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตตระโค ภควาภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภัทันเตติ เตภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทสานิสังสา ปาติกังขา กตเม เอกาทัสสะ สุขังสุปติ สุขังปฏิพุชฌติ นะปาปะกัง สุปินัง ปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานัง ปิโยโหติ เทวตารักขันติ นัสสะอัคคิวา วิสังวา สัทธังวา กะมะติ ตุวะตังจิตตัง สมาธิยติ มุขวันโน วิปสีทติ อสัมมูลโห กาลังกโรติ อุตริง อปติวิชันโต พรหมโรกูปโคโหติ เมตตายาภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัทายะ อิเมเอกาทัสสานิสังสา ปาติกังขาติ อิทามโวจา ภควาอัตตมะนา เตภิกขู ภควโต ภาสิตัง อภินันทุนติ อายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโก พลวัฏโก วัณณวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทา ทุกขโรคพยา เวราโสกา สัตตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาปี วินัสสันตุ จเตชะสา ชัยสิทธิ ทะนังลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขังพลัง สิริอายุ จะวันโน จะโภคัง วุฒิจยสัตวา สัตตวัสสา จะอายุ จะชีวสิทธิ ภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม